สวัสดีทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Florence นะครับผม เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นยังไงนะฮะก็ดูจากดนตรีแล้วก็งานภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมเนื้อเรื่องแบบ สบายๆชิลๆนะครับผมก็ มีภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้โอเคเดี๋ยวเราไปรอเล่นกันเลยนะฮะ เริ่มครับผม บทที่หนึ่งชีวิตในวัยผู้ใหญ่นะฮะ อะไรเอ่ย Florence โยนะครับผมอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ็ดโมงแล้วตื่น ติ๊กเข้าไปครับผม เจ็ดโมงสิบห้าแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนเราเลย <laughs> ผัดไปเรื่อยๆนะฮะ เราชื่อ Florence โยอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับผมเจ็ดโมงครึ่งแล้วตื่นมาแปรงฟัน อันนี้คืออ่าว่าแล้ว แปรงฟันนะครับโอเค สะอาดเดี๋ยวอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนแล้วก็ตอนตื่นเช้าทุกวันนะครับผม อันนี้คือเราไปทำงานใช่ไหม ไปทำงานแล้วอยู่ในรถไฟฟ้านะครับผมอันนี้คือ มี retweet หรอ retweet กับ ไลค์นะครับ แต่ว่าหน้าน้องดูเศร้าๆนะทุกคนดูดิอันนี้น่าจะเป็นแบบเป็นรูปของคู่รักสักคู่หนึ่งไหมแล้วแบบน้องเหมือนน้องอยากจะมีแฟนอยากมีความรักอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อ่าเรากด ยินดีด้วยนะครับผมก็ความรักของน้องเขานะครับผม เฮ้ยอันนี้ก็ น่ารักปาร์ตี้ ภาพของปาร์ตี้เหรอโอเคกดไป อันนี้ก็เป็นปาร์ตี้นะครับผม เหมือนว่าเฮ้ยอันนี้อาหารอาหารเราต้องรีเอาว่ะรีไปเลยอันนี้เป็นภาพครอบครัวนะครับผมเอ๊ะทำไมทำไมภาพส่วนใหญ่ที่มันโผล่มันจะเป็นภาพแบบ ภาพที่มากกว่าหนึ่งคนนะ โอเคตอนนี้เวลาเก้าโมงแล้วนะฮะอันนี้คือทำบัญชีเหรอเนี่ยน้องน้องโหย เอ่ออันนี้คือสามสามเจ็ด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 สิบเอ็ดสิบเอ็ดอันนี้คือทำอะไรเอ่ยอ่ะสาม อ้าวจับคู่เหรอ อ๋อจับคู่โอเคได้ครับได้ได้ได้ แบบนี้ใช่ไหมโอเค บ่ายสองครึ่งแล้ว คุณแม่ แม่โทรมา วางวางดีไหมวางวางรับสายวางรับสายต้องรับดิเออรับรับ เปิดลำโพงได้ไหมอ่ะ ไว้คุยกันใหม่นะคะแม่ไม่ต้องหาแฟนให้หนูหรอกอ๋อ วัฒนธรรมจีนนะครับเพราะว่าอ่าถ้าดูจากตัวของชื่อชื่อของน้องโหยด้วยเนี่ยแล้วก็ตัวอักษรนี้น่าน่าจะเป็นอักษรจีนนะก็คือแบบ วัฒนธรรมของคนจีนนี่ก็คือเขาจะ ชอบพาลูกสาวไปดูตัวใช่ไหม เออ อ้าวเอ้าอันนี้คือเขาให้เลือกตอบเหรออ้าวกำ <laughs> นึกว่าให้กดผ่านไปลุงงี้ผมน่าจะแบบตอบที่สอง เออรู้แล้วค่ะแม่ หนูสบายดี โอเค อ่ารู้แล้วค่ะรู้แล้ว เออโอเคค่ะโอเค เหมือนเหมือนตอบไปส่งๆนะครับเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่นะอะไรเงี้ย สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยมีข้าวห่อสาหร่ายนะครับผม มีข้าวห่อสาหร่ายแล้วก็แซลมอนเหรอเอาแซลมอนก่อนแล้วกัน โอเคครับกินไปนะ ค่อยๆกินนะน้องโหยค่อยๆกินนะครับผม โอเค ค่อยๆเคี้ยวนะ ค่อยๆเคี้ยว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้ อ่า ไปแล้ว เอาล่ะครับ ตอนนี้ ห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะฮะ ได้เวลาแปรงฟันเข้านอน เด็กๆอย่าลืมอาบน้ำด้วยนะครับผมก่อนนอนนะ เที่ยงคืนยี่สิบนาที โห ทุกคนดูสิ น้องโหยเหมือนเขาจะทำงานเหนื่อยมากเลย เขาหลับไปแบบ หลับสนิทเลยนะฮะเนี่ย มาครับผม บทที่สองความทรงจำ เดี๋ยวนะ เกมนี้มันจะเล่นอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย แบบเป็นเกมยังไงนะเขาเรียก อ๋อ ความทรงจำของเราเหรอ อันนี้คือวัยเด็กเหรอ เป็นเกมที่เล่นกับมุมมองชีวิตหรือเปล่านะ ตัวเกมเนี้ย อันนี้คือเก็บของในห้องเก็บของ น้องโหยก็ทำ ทำของตกลงมา โอ๊ย ของตก โอ๊ย เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย ไอ้กล่องที่มันโดดเด่นกว่าชาวบ้าน เฮ้ย นี่มัน ผมจำชื่อเรียกไม่ได้อะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เอาไว้ แบบเพื่อน เพื่อนเรามเพื่อนจบมหกอะไรแบบเขาให้ของของขวัญไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่าคืออะไรผมลืมละ ลืมชื่อเรียก นี่มันกล่องอะไรกันเนี่ย อืม เปิดกระดาษกันมาครับ ปับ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  อ่า ไปต่อ Florence โหยเฮ้ย Florence โหยในวัยเจ็ดขวบ ตอนนั้นน้องยังหน้า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลยอะทุกคน โอเคครับ ไปต่อนะ เฮ้ย นี่มันเรือ อันนี้คือให้เราทำอะไรอะ แต้ม แต้มสีเหรอ อ๋อ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเป็น อ้าว เดี๋ยวนะ คือ คือ อ๋อ อ๋อ เหมือนกึ่งกึ่ง puzzle นะ เออ เอา เอาธงไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า เอาธง ธง นี่ นี่คืออัน เอาดาวไว้ตรงนี้ด้วย เออ เนี่ย สวยงาม ไป ไปกันต่อครับผม นี่คือเราในวัยเจ็ดขวบเหรอ ก็คือเหมือนเราระบายสีไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สวย เดี๋ยว ทางนั้น นี่ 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 เอ่อ เอาเต็มๆไปเลยแล้วกัน เออ เราไม่ต้อง เดี๋ยวเราวางพื้นไว้ก่อนนะครับผม วางพื้นไว้แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะครับผม เอาไว้ตรง ตรงนี้ เออ หัวใจเหรอ หัวใจ หัวใจไว้ตรงนี้แล้วครับผม อุ้ย สวยว่ะ โอเค ผีเสื้อเราสวยมากเลย เนี่ย เราในวัยเจ็ดขวบก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ทำเจ๋งมากเลย เอ๊ะ คุณแม่ เอ๊ะ พอน้องเข้าสู่วัยเรียนแล้วน้องเริ่มตึงเครียดมากขึ้นนะเนี่ย ดูดิ มีคุณแม่มาคุมด้วยนะฮะ ประเทศจีนเขาการแข่งขันสูงเป็นเรื่องปกติอะเนาะ อันนี้ สิบเจ็ดบวกเท่าไหร่เท่ากับยี่สิบสองนะครับ บวกห้าครับ อ่ะ ต้องลากเข้าไปเหรอ โอเค บวกห้า สี่บวกเท่าไหร่เท่ากับสิบสอง สี่บวกแปดครับผม สิบเอ็ดบวกห้า อ่า เฮ้ย เรานี่ก็อัจฉริยะ แต่น้องไม่มีความสุขเลยทุกคนดูดิ ตอนที่น้องเขาวาดรูประบายสีอะไรพวกนี้ น้องยังมีความสุขอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้น้องต้องมาเรียนนะฮะ น้องเริ่มไม่มีความสุขแล้ว เหมือนเราเลย <laughs> อายุเจ็ดปี เราเป็นเจ้าหญิงนะ มีมงกุฎด้วยน่ารัก อันนี้คือ เฮ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย หรือว่า อ่า ผมว่าแล้ว ยิ่งเวลาผ่านไปทุกคนก็ยิ่งแยกย้ายกันไปมีชีวิตนะครับ ทำให้ตอนนี้เราโดดเดี่ยวแล้ว โอ้ เฮ้ย ทำไมมันเศร้าจังวะ โอ้โห อันนี้กลับสู่เมนูหลักไม่ใช่นะฮะ โอโอเค ไปต่อครับ ไปต่อ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าในวัย ในวัยเด็กของพวกเราทุกคนนั้นย่อมมีความทรงจำดีๆที่ อ่ะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับผม โห นี่มัน นี่มันภาพที่เราระบายสีนี่นะ ทุกคนดูดิผีเสื้อสวยมากเลย อันนี้คือนึกถึงตัวเองในวัยเด็กใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เก็บไว้ในกล่องเป็นตู้เหมือนเดิมนะครับผม อืม หวนคิดถึงอดีตนะเราเนี่ยน้องโหย ฮะ อย่าคิดมากครับ อยู่กับปัจจุบันนะ บทที่สามนะครับ ดนตรี เพ ตึงโต๊ะตึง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 ตึงตึงตึงโต๊ะตึงตึงไลฟ์เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมเลย อันนี้เป็น เฮ้ย อันนี้เป็นพ่อหนุ่มเทสดี ไม่ดีเขาก็มาฟังเพลงเหมือนกับเรานี่แหละ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นภาพเดิม นี่มันภาพใหม่ อันนี้ไม่เหมือนเรา มันจะเหมือนเราก็เหมือนเรานะ แต่ก็ อ้าว แบตหมด หึทำไมมีเสียงเพลงมาจากข้างๆอ่ะ อ๋อ เร่งความเร็วได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดิน เดินฟังเสียงเพลงดนตรีสดไปเรื่อยๆนะครับผม เสียงแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไวโอลินหรือว่าอะไรอ่ะ ทุกคนคิดว่าเป็นเสียงอะไรฮะ ตอนนี้เราก็คือเป็นน้องโหยในวัยที่ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดนตรีทำให้เราล่องลอยงั้นเหรอ ล่องลอยไปเรื่อยๆนะฮะน้องโหย ทุกคนดูหน้าน้องสิตอนนี้น้องยิ้มแล้วนะ เฮ้ยน้องยิ้มแล้วเฮ้ยเก็บดนตรีเก็บเออ เราต้องเราต้องเก็บนะครับผมเก็บดนตรีให้ได้ เฮ้ย ทุกคนดูสิพอพอเราเก็บดนตรีขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ หน้าน้องตอนนี้หน้าน้องคือแบบเหมือนไอเนี้ย หน้าน้องคืออิ่มอิ่มสุขมากอ่ะอิ่มอกอิ่มใจมากอ่ะทุกคน เฮ้ยนี่มันเชลโล่ อืม ผมอยากอยู่ฟังไปเรื่อยๆจังเลยแต่ว่า ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปนะทุกคน กดต่อไปฮะ เฮ้ยดูสิ หลังจากที่เราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกใช่ไหมก็ ก็เป็นการฮีลใจอย่างหนึ่งนะเนี่ย น้องโหยยิ้มแล้ว เอ๊ะ ฉากที่หนึ่งจบลงไปแล้วเหรอ ฉากที่สอง ปะทะ ไปฮะ ทุกคนผมชอบงานภาพของเกมนี้มากเลยอะ มาครับผมบทที่สี่ปะทะครับน้องโหยกำลังจะ ปั่นจักรยานแล้วข้างหน้ามีมีถุงนะไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเหรอ ผมว่าน่าจะใช่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแน่ๆเลย เฮ้ยนี่มันพ่อหนุ่มเชลโลคนก่อนหน้านี้นี่นะใช่ไหมต้องใช่แน่ๆเลยเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะฮะ นี่มัน ปรับโฟกัสเหรอ เฮ้ยปรับโฟกัส เราต้องหา หาค่าโฟกัสให้เฮ้ยนี่ไง ตึ๊บนี่ เห็นชัดเจนแล้วทุกคน เอาละ นั่นมันพ่อหนุ่มเชลโลเมื่อกี้นี่นะ เดี๋ยวจักรยานเป็นอะไรไปอ่ะจักรยานล้มเหรอ จริงด้วยจักรยานล้ม เอ่อปรับปรับนะ โอเค ไม่มองทางมองหนุ่มเชลโลเมื่อกี้ หลงเสน่ห์เขาให้แล้วสิมีมันฝรั่งเหรอ มันฝรั่งหรือเลมอนอ่ะสักอย่างแล้วก็หนังสือปลิวไปปลิวมานะฮะ น้องโหยเป็นไรไหมเนี่ย อ้าว น้องโหย ตอนนี้น้องโหยเบลอร์ไม่ไหวแล้วทุกคน น้องโหยเบลอร์มากแล้วตอนเนี้ย ตรงนี้นะ โอเค เฮ้ยแต่ถึงหน้าน้องจะ หน้าน้องดูเฉยๆแต่ว่าเหมือนน้องเขา เหมือนเจออะไรสักอย่างนะมามาก่อนหน้านี้ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ โหอันนี้มีสามสามขีดด้วยยากฮะ อ๋อ นี่มันหน้าของ เฮ้ย พ่อหนุ่มเชลโลเข้ามาช่วย อือหือ หนุ่มเชลโลของเรา ว่าไงน้องโหยเป็นอะไรหรือเปล่า เอ้ย ขอโทษนะน้อง เป็นอะไรไหมครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเก็บเลมอนให้นะ เลมอนแหละทรงเนี้ย เล เลมอนแหละ ทุกคนน้องโหยหน้าแดงอ่ะ โอ้ น่ารัก เจอแล้วคนคนนั้นน้องโหยเจอแล้ว เออไม่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เออคือเออคือเออทำไมหน้าแดงจังเลยนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับผมเออชื่อชื่อโหยค่ะ แล้วแล้วแล้วคุณล่ะคะ เออโหเหมือนผมรู้ว่าเขาจะพูดอะไรกันต่ออะเออขอชื่อโหยค่ะโอเค ครับผมผมคริสนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อของผมนะครับผม ศูนย์สี่เก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะฮะ เอ่อ อย่าไปหา อย่าไปหาลองโทรจริงๆนะฮะทุกคน อาจจะเป็นเบอร์ใครสักคนหนึ่งนะครับผม โอเคครับ อือหือ ฮะ โยกับคริสได้เจอกันแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ย มาเดทเหรอเฮ้ย เดทแรกจริงๆด้วย นี่เดทแรกที่ร้านร้านกาแฟ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมผมเดาก่อน ผมเดาเนื้อเรื่องในอนาคต ผมเดาว่า คือเมื่อตอนเมื่อตอนบทฉากแรกใช่ไหม ที่เขามีคุยกับแม่นะเขาบอกว่า เอ่อแม่ไม่ต้องมันจะมีตัวเลือกที่แบบว่าแม่ไม่ต้องหาหาแฟนให้หนูหรอกอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเองก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเหมือนกันหรือเปล่าครับ แล้วทีเนี้ยเกมนี้เขาอาจจะสื่อถึงแบบเนื้อเรื่องความรักหรือเปล่า ผมว่าใช่ผมว่าใช่ เดทแรกครับผมไปกันเลย เดทแรกที่ร้านกาแฟนะครับผม อืม คาเฟ่คาเฟ่พีซเหรอ ใครอ่านออกรบกวนคอมเมนต์ให้หน่อยนะ <laughs> ผมอ่านไม่ออกเลยอะ โอเค น้องน้องหน้าแดงหมดแล้วอ่ะ น้องสั่งเมนูไม่ได้ น้องหน้าแดง แหมคุณคริสก็แบบดูอย่างเอ็นดูนะฮะเนี่ยคุณคริส อุ้ย เฮ้ยมีน้ำมาเสิร์ฟแล้ว คุณคริสเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะแต่ว่า ดูดูน้องน้องโหยเขา อืม ดูมัวหมองนิดนึงนะ เอ๊ะ เราต้องประกอบคำพูดเหรอ ได้ดิ มาประกอบคำพูด มาเลย เราจะเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนนะ นี้ อันนี้คือตรงไหน เอ๊ะ ไม่ใช่ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ โอเค แล้วนี่ล่ะ นี่ โอเคครับ มา เรามาประกอบคำพูด จึ๊บ เอ่อ อ่ะ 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 อ๋อ อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออ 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 โอเคค่ะ ใช่ค่ะ เขา พูดอะไรกันเนี่ย อยากรู้ อยากรู้ด้วย อยาก อยากรู้เรื่องกันอยู่สองคนสิ อยาก อยากรู้ด้วยว่าคุยอะไรกัน โอ้โห น่าจะเป็นอัดอั้นความในใจหรือเปล่าเพราะว่า คือตลอดเวลาที่น้องพูดมาน้องเขาไม่มีความสุขเลยนะฮะเนี่ย เหมือนน้องเขาอัดอั้นอะไรหรือเปล่านะ Queen Victoria Market นะครับผม ตลาดของ Queen Victoria เฮ้ย มาเดินตลาดกันนะฮะ นี่จ้าเจ้าหนู อยากได้อะไรไหมเนี่ย ป้าให้เลยนะเนี่ย เนี่ยเอาไปเลยเนี่ยสองอันเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยสองอันตรงนี้เนี่ยเอาไปเลย เอาไปกินด้วยกันนะเนี่ยป้าให้ป้าให้ คริสคิดว่านี่มันอร่อยไหมอ่ะอืมอร่อยมากๆเลยอ่ะโยว่าแต่นี่มันอะไรกันอ่ะมันน่าจะเป็นเอ่อเหมือนเครปนะใช่เครปปะเครปห่อหรือไม่ก็แบบฝรั่งอะไรอะไรประมาณนี้นะคริส เออผมก็ว่าอย่างนั้นนะโยแต่อร่อยจริงๆนั่นแหละโดยเฉพาะเวลาได้กินกับคุณเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะอืมบ้าเหรอตัว บ้าเหรอตัวเธอฉันเขินนะเนี่ย <laughs> อะไรผมวะเนี่ยอ่ะคุยกันอย่างละโอ้โหนี่เราก็แต่งประโยคตั้งนานเขาจะไม่คุยกันเลยเรา เออโอเค อ่าคุยกันคุยกัน อร่อยจริงๆนั่นแหละอืมใช่ใช่ไว้วันหลังเรามากินด้วยกันอีกนะ อ่าโอเค ไว้วันหลังเรามากินด้วยกันอีกนะปึ๊บ อ่าได้สิได้สิแต่ว่าวันหลังเอารสอื่นนะอย่ากินหลายๆรสเลยได้ได้แล้ววันหลังจะเอารสอะไรดีล่ะ วันหลังเอารสอะไรดีงั้นเหรอเออ วันวันนี้เรากินรสช็อกโกแลตไปแล้วอ่ะเดี๋ยววันวันหน้าเรากินรสสตรอเบอรี่ไหมโอ้โอเคสิได้ได้ได้ อ่ะตอนนี้ก็ เฮ้ยนี่มันตอนค่ำนะครับผม อันนี้เป็นทะอันนี้เป็นแม่น้ำนะเป็นแม่น้ำเป็นตึกเป็นต้นไม้อะไรว่าไปเดี๋ยวนะนี่คือเดทแรกจริงเหรอ คือไอ้ทั้งหน้านี่คือเดทแรกเหรอผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะมันน่าจะแบบสองสามวันแล้วนะเนี่ย หรือว่าแบบตอนเย็นมาต่อนะทุกคน อันนี้คือร้านหรูแล้วนะเนี่ย ดูดิน้องยิ้มทุกคนยิ้มหมดเลย โอ้ เฮ้ยน้องโหยยิ้มแล้วมีความสุข นี่ เราสองคนลองคบกันไหมเอม มันจะดีนะ <laughs> ใช่ปะทุกคนใช่บทนี้ปะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มใกล้กันแล้วเริ่มใกล้กันแล้วผมว่าผมว่าเป็นไปได้ว่ะผมว่าเป็นไปได้ เออ ถ้างั้นก็ เป็นอันว่า เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอันนี้มันมันเชื่อมให้เลยอะแบบ โปเชะ เป็นอันว่าเราสองคน เป็นแฟนกันแล้วนะโอ้โห ทำไมเราเดาเรื่องได้ถูกขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าอ่า ดีจัง ขอให้โยกับคิด อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ มากดต่อไป เดทแรกไปแล้วต่อไปฉากที่สามนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอขอจบไว้ที่ฉากที่สองก่อนนะครับผมก็ ตอนนี้ก็คือเราผ่านเนื้อเรื่องตั้งแต่ ชีวิตของเราในวัยผู้ใหญ่นะครับ ความทรงจำวัยเด็กนะครับผมแล้วก็เราได้รู้ว่าดนตรีนั้นมีความสำคัญต่อน้องโหยขนาดไหนนะฮะ เอ่อทำให้เราได้รู้ว่าน้องเนี่ย เออก็มีสเปคนะสเปคแบบชอบเล่นดนตรีอะไรเงี้ย พอมาเจอในบทที่สองฉากฉากที่สองดิ บทที่สี่บทที่ห้านี่ก็คือเป็นน้องคริสนะครับผมน้องคริสก็เล่นเชลโลนะครับผมเชลโลฝีมือดีด้วยนะเพราะมากเลย โอเค ทีนี้ เดี๋ยว part หน้าเนี่ย เราจะได้รู้ว่าความฝันของ ความฝันของน้องโหยใช่ไหมผมว่าไม่ความฝันของโหยก็ความฝันของคนของของคู่เนี่ยของโหยกับ กับคริสจะเป็นยังไงนะฮะก็ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้ต่อ part หน้านะฮะก็ ขอบคุณที่ติดตามมานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมใจอาร์ Persist นะฮะ Florence part สองในเรื่องจะเป็นยังไงต่อไว้มาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย